โดยสบายดีเนาะ สบายดี มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวลาวบ้านนาอีกแล้วเนาะ มื้อ มื้อนี้สาวลาวก็พาท่านผู้ชมมาย่างเนาะ ชมวิวบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ พามาเบิ่งทางไปนาเนาะ อันนี้จะเป็นทางเนาะ หรือว่าเป็นถนนที่ว่าเป็นดินแดงเนาะ ดินนี่เหนียวเนาะ สาวลาวก็ว่าจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนาแหละ ไกลเติบอยู่ แต่ว่ามันทางเหนียวหลายเนาะ ทางเหนียวหลาย เราจะขับรถและถ่ายคลิปไปนำมันก็ยาก ก็เลยอ่าให้เบิ่งบรรยากาศอยู่อ่าส่ำนี้เนาะ พอหอมปากหอมคอเนาะ บรรยากาศเส้นทางที่จะไปนาเนาะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้มันเป็นเส้นทางที่เป็นดินเหนียว แบบดินแดงหั้นนะเนาะ แต่ว่าถ้าเราเอาดินหมักคอมมาใส่หั้นนะ มันจะบ่ติดเนาะ ไปได้ดี เอามาถมเพิ่มเนาะ อันนี้เขาเจ้าเอาดินมาถมนี่มันเป็นดินแบบนี้แหละ แล้วมันก็เลยเหนียว ถ้าว่าฝนตกน้อยเนาะ ฝนตกน้อยมันเฮ็ดให้เหนียว ถ้าว่าแห้งๆหั้นนะเนาะ เออ มันจะโอเคอยู่เนาะ ขี่ไปเนาะ คันว่าฝนตกพอกระเทินแล้วเหนียวหลายเนาะ ตอนนี้ก็ย่างเนาะ พาย่างเบิ่งบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าความแตกต่างกันเนาะ อันที่ลงไปก่อนหน้านี้เนาะ คลิปหั้นก็แม่นถนนเนาะ ถนนนั่นน่ะไปนาในลาวหั้นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นดินมะคอม มันจะโอเคก่อนเนาะ บ่เหนียว เป็นบวกเป็นตมเป็นบ่อก็ไปได้ดี แต่ว่าอันนี้นี่เหนียวนี่นะ ตีนรถมอเตอร์ไซค์นี่ติดโลดนี่ เจือกโลดนี่ คันค่อยๆขับไปเอาเนาะ จะได้อยู่ อันนี้เป็นพาย่างเนาะมื้อนี้ <laughs> พามาเบิ่งมาย่างนำกันเนาะ บรรยากาศธรรมชาติเนาะ บ้านนา แล้วก็มื้อนี้ก็มี มีลมแหน่เล็กน้อยเนาะ มันเป็นแบบว่าพื้นที่โล่งๆแหน่นะเนาะ อยู่ทุ่งนาเด้ บรรยากาศดีๆเนาะ ย่างไปนำกันท่านผู้ชม ว่าจะย่างไปพู้นพู้นแหละ แต่ว่ายัง ยังห่วงรถอยู่ทางหลังอยู่ <laughs> เนาะ โดยสาวลาวก็ขอบใจทุกการรับชมเด้อเนาะ ที่ว่ามาเบิ่งนำกันเนาะ เส้นทางไปนาหรือว่าถนนไปนาอยู่ลาวเนาะ อืม แล้วก็ความแตกต่างจากคลิปก่อนหั้นเนาะ ดินมันก็จะแตกต่างกันเนาะ ดิน อันนี้ดินเหนียวเนาะ อันนั้นแม่นดินมะคอมเนาะ ก็มาสมเทียบให้เบิ่งอ่าส่ำนี้แหละเนาะ มื้อนี้เนาะ โดยขอบใจหลายๆเด้อทุกการรับชมเด้อเนาะ ถ้าว่ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะ ให้สาวลาวแหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป หรือว่าถ่ายคลิปทำ ทำคลิปหั้นนะเนาะ ถ่ายทำคลิปต่อๆไปเนาะ ขอบคุณเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อ ขอบคุณค่ะ